โอ้ ปุ่มเบลอเฮอเลยครับพี่น้อง ปุ่มใหญ่มาก นะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนำพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้ทีมงานโทรหนึ่งครับผม แต่บรรยากาศนี้ไม่ได้อยู่ที่โทรหนึ่งฮะบรรยากาศนี้อยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาดูทีมงานรถใหญ่ นะครับ ตักลูกลังครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ตักสองตักรู้เรื่องอ่ะนะครับดูดิพี่แกใส่ไปสองตัก เต็มแล้วอ่ะ นี่ ของเขาดีจริง นะพี่น้องนะ นี่คือตัก แต่ไม่ได้อุ้มนะครับไม่ได้อุ้มไม่ถึงกับอุ้มนะฮะ หืย เฉพาะที่หล่นลงมานี่ก็เท่ากับรถร้อยยี่เราตักแล้ว นะครับ เปิดหน้าลูกลังครับชั้นข้างล่างก็จะเป็นชั้นหินผุนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาโกยชั้นหินผุอีกทีหนึ่ง เออต้องการสต็อกลูกลังนะครับผมต้องการสต็อกลูกลังไว้ โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้สี่ตักครับสี่ตัก สี่ตักนี่ดูดูสภาพว่าสี่ตักนะครับ นี่ห้าตัก ห้าตักเกือบเต็มอ่ะ อ่าทางพี่ทีมงานแกบอกว่า อ่า หนึ่งหนึ่งรถเนี่ยเท่ากับ อ่าเจ็ด เจ็ดลำเท่ากับรถละเจ็ดคิวเจ็ดคันนะครับ เท่ากับรถละเจ็ดคิววิ่งเจ็ดคันต่อเขาวิ่งหนึ่งเที่ยวนะครับ ดีไม่ดีอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห สุดจริงๆ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว นะครับโอ้โห แล้วก็ทำงานแต่เช้าด้วยนะครับพี่เขาหกโมงนี่เขาลงมือทำงานกันแล้ว อืม บึ้ม โอ้ยดูบุ้งกีเลยครับ ดูซานนะครับ ดี เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ แอล ซี เอ นะครับผม อ่าเครื่องจักรที่เขาใช้ในการทำงานนะครับ ส่วน รถ สิบล้อเขานี่น่าจะเป็น อ่า แซด แอล นะครับหรือไซโลนะครับผม นี่ฮะพี่เขาโกยมาไว้เลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ เครื่องยนต์นี่ผมไม่รู้ว่าใช้กี่สูบนะฮะ น่าจะเป็นแปดสูบหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ได้นะครับไม่ได้ถามพี่เขา นะ ก็ต้องการเปิดหน้าลูกรังออกเพื่อที่จะ ให้ถึงชั้น ชั้นหินนะครับชั้นหิน เพื่อที่จะได้ทำการระเบิดหินนะครับ ก็ชั้นหินก็จะอยู่ข้างล่างนู่นนะฮะ อยู่ต่ำลงไปอีกนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น ชั้นลูกรังนะครับพอเป็นชั้นลูกรังเสร็จปุ๊บเนี่ย ใต้ชั้นลูกรังจะเป็นเขาเรียกว่าหินผุนะครับเป็นชั้นหินผุ เป็นชั้นหินผุ คือชั้นหินผุนี่ก็ แนวในการขุด ที่พวกผมขุดมาไว้นะครับก็จะเป็นตรงนู้นนะฮะ ขุดตรงนู้นมาไว้เห็นไหม นะแนวแนวที่อยู่ลึกๆอะครับ ก็คือจะเป็นทีมงานรถเล็กพากันขุด โอ้ดูทีมงานหาปลาเรานุ่น เรือเล็กก็ติดเดียวนะครับ อ่ะ นี่ที่พี่ที่พวกพี่เขาพากันขุดนะครับเพิ่งขุดได้มาแค่นี้เอง นะครับในการขุดเปิดหน้าเอาลูกรังสต็อกนะครับ ก็ต้องอาศัยรถใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับถึงจะเปิดหน้างานได้เร็ว ไม่งั้นก็ ทางเหมืองก็ไม่สามารถระเบิดหินได้นะครับผมนี่ฮะ คลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มาดูมาชมนะครับ อ่า รถใหญ่ๆเขาทำงานกันแบบไหนนะครับผม มาแล้วครับ ดู พี่เขาน่าจะอุ้มดินไว้รอเลยนะครับ โอ้ ว้ายสุดยอดเลย อุ้มแต่ละอุ้มแล้วรู้เรื่องนะครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เอามอเตอร์ไซค์ผมไว้เนี่ยเด้อพี่ มันยังขั้นหน่อย เจ้าเล่นเหยียบนี่ข้าวเดียวนี่ดังแปะเลยได้ดิ ว้าเสียงเทอร์โบครับ ถอยลูกเป้ถอยผมไม่กล้าไปโบกแล้วครับเดี๋ยวเหยียบ เกียร์ถอยช้ามากครับ ยืนรับฝุ่นเต็มๆเลยผมอะ โอ้ของแท้ของแท้พี่น้อง พาทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศการทำงานของทีมงานรถเหมืองครับ บุ้งกีใหญ่ๆอุ้มใหญ่ๆนะฮะ อ้าวมาดูกันครับว่าจะใส่กี่ตักครับ อาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ยืนชมเลยว่าใส่กี่ตักกันนะครับตอนนี้ใส่ไปแล้วสองนะครับ อืม โอ้โหอุ้มนี้ครับ ใหญ่มาก เอา สาม สามตักเต็มรถอ่ะ ตอนนี้เต็มลูกกระบะมืดแล้วนะครับ อือหืออุ้มแต่ละอุ้มครับพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องถามแล้วนะ สี่ครับสี่ ดูครับอุ้มดินมาเต็มๆนะฮะ ห้าครับผม มาดูกันนะ จะมีหกหรือเจ็ดตักไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ห้าแล้วครับนี่ตักที่หกฮะ หกตักครับผม อ้าวมีตักที่เจ็ดครับทิ้งท้ายฮะน่าจะทิ้งท้ายตักที่เจ็ด นะครับมาดูกัน นี่ของจริงของใหญ่เขาทำกันอย่างนี้ฮะของเรามัน กลายเป็นของเด็กเล่นไปเลยนะฮะ <laughs> เอาออกได้เว้ย โอ้โหครับเจ็ดตักครับผม พี่เขาใส่เจ็ดตักนะครับ ไปแล้วฮะ ไปแล้วไปแล้ว คำรามออกไปเลยครับปูดปูดปูดเลย ไปแล้วครับ เจ็ดตักนะครับใส่เข้าไปเจ็ดตักรู้เรื่องนะครับผมนี่ฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับทิ้งท้ายด้วย ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับวันนี้วันพ่อขอให้พ่อพ่อทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคน นะครับ ขอให้ คนที่ยังมีพ่อ อยู่ก็ ดูแลพ่อให้ดี นะครับดูแลท่าน ให้ท่านอยู่กับเราไปนานๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ๋อขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยทุกๆคนครับ